สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์วันนี้เราจะมาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าด้วยกัน เกี่ยวกับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศอียิปต์ในฐานะที่เป็นทาสรับใช้ โยเซฟอยู่ในประเทศอียิปต์ได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมต้องมาอยู่ที่นั่นก็เกิดจากพวกพี่ๆนะครับอิจฉาน้อง นะครับแล้วก็จับน้องไว้ตั้งใจจะฆ่าแต่สุดท้ายก็ขายน้องให้กับกลุ่มพวกอิชมาเอลที่กำลังจะไปประเทศอียิปต์ด้วยเงินจำนวนยี่สิบแผ่นนะครับเมื่อโยเซฟมาถึงประเทศอียิปต์เราจะเห็นว่า โปติฟานะครับขุนนางของฟาโรห์เป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ เป็นคนซื้อโยเซฟไว้จากมือของพวกอิชมาเอลพ่อค้าที่มาในประเทศอียิปต์ ฟาโรห์นะครับเป็นชื่อ ตำแหน่งหรือคำที่เรียกชื่อกษัตริย์ทุกองค์ในประเทศอียิปต์ ฟาโรห์ที่กล่าวถึงในปฐมกาลและในอพยพเนี่ยเป็นคนละคนกันนะครับตั้งแต่สมัยอับราฮัมก็จะมีการซื้อทาสนะครับซื้อคนใช้ต่างๆมากมายจากคนต่างด้าวมา ปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองได้บอกว่าผู้ชายที่เกิดมาอายุแปดวันเนี่ยต้องเข้าสุนัต คนที่เกิดในบ้านก็ดีคนที่เอาเงินซื้อจากคนต่างด้าวก็ดีต้องเข้าสุนัตนั่นแสดงให้เราได้เห็นว่าในสมัยของอับราฮัมก็จะมีการซื้อขายคนใช้ทาสต่างๆมากมาย โยเซฟก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่โปติฟาซื้อไว้จากพ่อค้าอิชมาเอลที่มาในประเทศอียิปต์นะครับ โยเซฟอยู่ในประเทศอียิปต์นะครับในฐานะที่เป็นทาสหรือคนใช้ ชาวอียิปต์ในสมัยโบราณนะครับมีความแตกต่างกันนะครับอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคนรวยก็จะรวยล้นฟ้าคนจนก็จะจนแสนเข็ญคนระดับกลางก็มีน้อย ดังนั้นโยเซฟรับใช้อยู่ในบ้านของโปติฟา ขุนนางที่ร่ำรวยคนหนึ่งในประเทศอียิปต์ โปติฟาคิดว่าจะซื้อโยเซฟเนี่ยมันเป็นทาสรับใช้ในบ้านของเขา โปติฟานะครับจะมอบทุกอย่างนะครับไว้ในมือของ โยเซฟเพื่อให้โยเซฟเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลนะครับทรัพย์สมบัติสิ่งของในบ้านของโปติฟา แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือพระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟ ในพระคัมภีร์บันทึกนะครับปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าข้อที่ห้าบอกว่าพระเจ้าทรงอวยพรแก่ครอบครัวของโปติฟา และคนอียิปต์ทุกคนเพราะเห็นแก่โยเซฟ โยเซฟนะครับเป็นผู้ที่รักพระเจ้า โยเซฟเป็นผู้ที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยพระคัมภีร์บันทึกว่าดี จนกระทั่งภรรยาของโปติฟาจ้องมองโยเซฟ และชวนโยเซฟเนี่ยเข้ามานอนกับเขา แต่โยเซฟก็ปฏิเสธนะครับและตอบกลับไปว่า นายไม่หวงสิ่งใดซึ่งอยู่ในบ้านเรือน นายไม่หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้าเว้นแต่ตัวท่าน เพราะท่านเป็นภรรยาของนาย นะครับโยเซฟจึงตอบกลับไปว่าข้าพเจ้าจะทำความชั่วใหญ่หลวงนี้นะครับต่อพระเจ้าได้อย่างไร ยิ่งวันเวลาผ่านไปนะครับขณะนั้นเราจะเห็นว่าโยเซฟเข้าไปในบ้านเพื่อจะทำงาน ในเวลานั้นไม่มีชายใดนะครับประจำการอยู่ในที่นั่น ผู้หญิงคนนี้นะครับภรรยาของโปติฟาก็เข้ามานะครับคว้าผ้าเช็ดตัวของโยเซฟ แล้วก็พูดว่ามานอนกับฉันเถิด โยเซฟก็ทิ้งผ้าเช็ดตัวแล้วหนีออกไป ส่วนภรรยาของโปติฟาก็เห็นว่าโยเซฟเนี่ยทิ้งผ้าเช็ดตัวไว้ในมือของเขานะครับเขาก็ออกไป นะครับ ร้องเรียกพวกผู้ชายประจำการที่อยู่ที่นั่นบอกว่าดูสิ นายเอาคนฮีบรูมาเพื่อจะเหยียบย่ำพวกเรา เมื่อโปติฟานะครับได้ฟังคำบรรยายจากภรรยาของเขาว่าทาสคนใช้ของท่าน ทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร โปติฟา นะครับเมื่อได้ฟังแล้วโกรธมาก เอาโยเซฟนะครับไปไว้ในคุก สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นคือพระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟและทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อโยเซฟ โยเซฟก็ได้เป็นผู้ดูแลนะครับอยู่ในคุกต่อไปอีกเป็นหัวหน้าเป็นผู้ดูแลอยู่ในคุกต่อไปอีก งานที่โยเซฟทำนะครับทุกอย่าง พระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟ เพราะพระเจ้าจะทรงทำให้ทุกสิ่งที่โยเซฟทำนั้นสำเร็จ จากพระวจนะของพระเจ้านะครับในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้า มีข้อคิดอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งคือเราจะเห็นชีวิตของโยเซฟนะครับพระเจ้าทรงสถิตหรือทรงอยู่กับโยเซฟ นะครับ และช่วยให้โยเซฟเนี่ยประสบความสำเร็จ เราเห็นถึงชีวิตของโยเซฟนะครับพระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟโยเซฟงานทุกอย่างที่ทำนั้นเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟ จากที่เป็นทาส ดูแล ของทุกอย่างในบ้านของโปติฟา จงมาเป็นหัวหน้า ไต่เต้าขึ้นมาทีละนิด นะครับเราจะเห็นถึงชีวิตของโยเซฟที่รักพระเจ้าเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า นั้นพระเจ้าจึงอวยพระพรให้กับโยเซฟอย่างมากมาย พระพรของพระเจ้ามาเหนือทุกสิ่งที่เขาทำ นะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของโปติฟาไม่ว่าจะเป็นคนในอียิปต์ก็ได้รับพระพรเพราะเห็นแก่โยเซฟ พระเจ้านะครับสถิตกับโยเซฟอย่างไรพี่น้องที่รักครับพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย ถ้าชีวิตของเรานะครับเผชิญกับสถานการณ์ที่ดูมืดมน ไร้หนทาง ไร้คำตอบ ไร้การช่วยเหลือ จนเลียนแบบอย่างเหมือนกับโยเซฟที่พึ่งพาพระเจ้า นะครับมีความเชื่อมั่นในพระเจ้า งานที่เราทำไม่ว่าจะไปทำงานที่บ้าน ที่โรงเรียนหรือทุกที่ที่เราทำนะครับจงจำไว้เสมอว่าพระเจ้าทรงพลิกสถานการณ์ที่ไร้ความหวัง ไร้คำตอบเนี่ยให้มีความหวังและได้รับคำตอบและเป็นไปได้เสมอนะครับพระเจ้าอวยพรโยเซฟอย่างไรขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรให้กับชีวิตของท่านทั้งหลาย อย่างที่สองนะครับข้อคิดที่ได้รับก็คือวิ่งหนีความบาป หลีกเลี่ยงการทดลองทางเพศนะครับเมื่อโยเซฟรักพระเจ้าโยเซฟเชื่อฟังและวางใจในพระเจ้าซาตานก็จะมาเล่นงาน นะครับซาตานไม่อยากให้คนเหล่านั้นเนี่ยไปเป็น คนที่เชื่อฟังพระเจ้าไม่อยากให้คนเหล่านั้นเป็นลูกของพระเจ้าซาตานพยายามที่จะมาทดลองนะครับให้กับคนเหล่านั้น เพื่อให้ตกเป็นทาสของความบาปนะครับมากขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นว่า ซาตานนะครับจะมาใช้กลอุบายนะครับในการที่ล่อลวงนะครับหลอกลวงให้โยเซฟนะตกอยู่ในความบาปเป็นทาสของความบาปมากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือโยเซฟนั้นไม่ทำตาม นะครับ เวลาที่เราตกปลานะครับเราจะรู้ว่าปลาตัวนี้มันชอบกินอะไร นะครับปลาชนิดนี้มันชอบกินอะไรเหยื่ออะไรเราก็จะใช้เหยื่อตัวนี้เพื่อที่ตกกับปลาตัวนั้นและให้ได้ปลาตัวนั้นมา เช่นเดียวกันซาตานจะรู้นะครับจุดอ่อนของเราว่าในชีวิตของเราเนี่ยแต่ละคนมีจุดอ่อนอะไรซาตานก็จะเข้ามานะครับบางคนอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องของน้อยใจเรื่องของอารมณ์ก็มีนะครับซาตานจะมาทำให้เราเนี่ยพ่ายแพ้ต่อจุดอ่อนของเรานะครับ เราจะเห็นว่า ในที่สุดนะครับ คนที่พ่ายแพ้ต่อสิ่งเหล่านั้นก็จะตกเป็นทาสของความบาปได้ง่าย แต่โยเซฟเป็นไงโยเซฟหนีความบาปนะครับหนีจากการทดลองในเรื่องเพศ ถ้าโยเซฟทำแบบนี้เท่ากับโยเซฟทำบาปต่อพระเจ้าและทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเจ้านายของเขาเอง หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปดถึงข้อที่เก้านะครับพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระวายให้ดีศัตรูของท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้จนต่อต้านมันด้วยความเชื่อ นะครับมารจะมาทดลองในชีวิตของเรามีอยู่สามอย่างด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของเพศ นะครับ เรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศและที่สำคัญคือเรื่องของเงินทองนะครับให้เราชนะต่อการทดลองสิ่งเหล่านี้ด้วยความเชื่อที่มาจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรให้กับพี่น้องในการปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้าตลอดทั้งวันนี้ขอกำลังขอสันติสุขของพระเจ้าอยู่เหนือพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อยและพบสันติสุข เที่ยงแท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสน มั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป